สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับ โยจีวอนชาแนลนะคะ วันนี้เราจะให้มาชมบรรยากาศตอนค่ำๆของซอยบ้านน้องโยจีวอนชาแนลนะคะ ซอยบ้านเราแม้จะมืดนะคะ แต่เราก็มีแสงไฟทุกดวงนะคะ ตามเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าแต่ละจุดก็จะมีอ่ามีรถวิ่งมานะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ซอยบ้านเรานะคะ เห็นไหมก็จะมีแสงไฟนะคะ ปลอดภัยมากค่ะ ที่ซอยบ้านเราเห็นไหมฝั่งนู้นก็จะมีอีกนะคะ นี่พาชมบรรยากาศตอนค่ำๆนะคะ ตรงนู้นก็ดวงหนึ่ง ตรงนู้นก็อีกดวงหนึ่งนะคะ เห็นไหม ไฟบ้านเราก็จะเยอะนะคะ แสงไฟนวลผ่อง รถก็จะมาวบๆแวบๆนะคะ นี่อันนี้ข้างในนี้ก็จะเป็นซอยบ้านคนนะคะ ถ้าซอยบ้านคนจะไม่ค่อยมีไฟนะคะ ค่ะก็จะมีแสงไฟนะคะ เห็นไหม จะมีแสงไฟวบๆแวบๆนะคะ เพราะบ้านน้องโยก็จะอยู่ติดในซอยนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ พบกันยามค่ำนะคะ ให้ชมบรรยากาศในซอยบ้านนายโยตอนค่ำนะคะ ค่ะ ติดตามรับชมต่อไปนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ ก็จะมีเสียงกบเสียงเขียดร้องระงมระแงมเลยนะคะ บรรยากาศก็จะโอเคนะคะ เลิศนะคะ ธรรมชาติไหมคะท่านผู้ชมค่ะ ธรรมชาติมากเลยค่ะ อุ้ย ดูสิคะ เสียงน้องกบน้องเขียดร้องกันระงมเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ บรรยากาศเห็นไหมคะ อืม ก็จะมีไฟทุกจุดเลยนะคะ แถวบ้านน้องโยจียอนนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีตรงนู้นอีก ก็จะมีตรงนู้นนะคะ มี มีไฟฟ้าเยอะนะคะเนาะ อืม โอเคนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะคะ ฝากติดตามช่อง โยจีวอนชาแนลด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ค่ะ